ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวบ้านต้าค่ะ วันนี้แม่ต้าจะมาทำเมนูเห็ดโคนต้ม หากทุกท่านพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบดังนี้ เห็ดโคน หอมแดงทุบ และซีอิ๊วขาวค่ะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำลงไปในหม้อค่ะ ใส่หอมแดงทุบ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว จากนั้นใส่เห็ดโคนลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆช้อนฟองออกทีละนิดนะคะ และต้มต่อไป พร้อมตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตามแม่ต้านะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ